ก็รอไฟติดอย่างเดียวนะตอนนี้ ทุกคนนั่นไงที่ผมบอกนะ ดู ว่าผมได้ยินเสียงย่ำเท้ามานะ อื่นเขาพูดถึงแล้วมาขอของกินแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะทุกคน นะ แล้วก็ให้ไปที่อื่นดูว่า ผมขอเสียมารยาทหน่อยนะทุกคน ทุกคนจะ ว่าผมยังไงก็ได้นะ แต่เพื่อความปลอดภัยของผมนะทุกคน เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านกันเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเองจะไปตั้งแคมป์ที่ที่หนึ่งนะ ซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเคยไปตั้งแคมป์หลายรอบแล้ว แล้วก็เจอเรื่องราวหลายๆอย่าง ก็ที่ผมกลับมาวันนี้นะ ผมเนี่ย เหมือนจะได้ยินคนที่ หาของป่านะ เขาบอกว่ามีชายเร่ร่อนคนหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นคนดีหรือพวกแกล้งบ้ากันนะ ก็มายืนมอง มาขออาหงอาหารอะไรพวกเนี้ยกับเขานะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมเองจะเข้าไปดูนะว่า มีหรือเปล่านะ หรือ จะเจออะไรที่มากกว่าชายเร่ร่อนคนนั้นนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ ถ้าเขาเป็นคนดีเนี่ย เราก็พอจะให้แบ่งปันของไปให้เขากินนะ ผมก็มีของติดไม้ติดมือมานะ แต่ถ้าเป็นพวกที่คิดไม่ซื่อ ตลบหลังแล้วพวกเนี้ยเราก็ต้องจัดการนะครับทุกคน โอเค ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆนะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทำการเปิดเพจขึ้นมาใหม่แล้วนะครับทุกคน ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะ ช่วยกันเข้าไปกดติดตามให้ทีนะครับทุกคน ไป พร้อมแล้วก็ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไปที่พักตรงนั้นกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเองเดินทาง มาได้สักพักใหญ่ๆละก็มาถึงจุดบริเวณนี้แล้วนะซึ่งเป็นทางเข้า นะครับทุกคนก็อีกประมาณสักไม่กี่นาทีเนี่ยก็คงจะถึงที่พักตรงนั้นแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ยผมเองก็ ใช้เวลาในการเดินทางมาค่อนข้างที่จะ ไกลอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ให้ผมเนี่ยเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะที่เป็นห่วงผมนะครับ ดอกไม้สวยมากเลยนะทุกคนมันอยู่เนี่ยอยู่บริเวณทางเข้าเลยมันไม่เป็นดอกไม้ที่ไว้ตกแต่งนะมันเป็นต้นหญ้าที่มีดอกมันออกมานะครับทุกคนเนี่ย โอเคเดินทางกันต่อทุกคน แค่ทางเข้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรกมากๆเลยนะ เนี่ยทุกคน ดอกมันออกเต็มเลยนะ ได้ยินเสียงน้ำแล้วตอนนี้ทุกคน น้ำค้างก็เยอะมากๆเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวให้พ้นจุดตรงนี้ผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับทุกคนก็ณตอนนี้ผมเองก็มาถึงจุดที่น้ำไหลผ่านแล้วนะ ซึ่งต้องเดินเข้าไปข้างหน้าอีกหน่อยหนึ่งนะก็จะถึงจุดที่เป็นจุดตั้งแคมป์นะ ซึ่งวันนี้ที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปว่าผมจะเจอหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะแต่ มีคนที่ หาของป่าเนี่ยบอกว่าเจอชายเร่ร่อนนะ เหมือนอดอยากนะมาขอของกินกับเขากัน นะครับ ซึ่งผมเองก็จะมาพิสูจน์ด้วยตัวผมเองว่า เป็น จริงหรือเปล่ามีอยู่จริงหรือเปล่านะ เนี่ยทุกคนไอ้ไอ้ดอกสีชมพูชมพูเนี่ยที่ผมเจอมา เนี่ยต้นมันนะมันเหมือนเป็นหญ้าเลยก็ว่าได้นะ โอเค ไป เดินทางกันต่อเลยทุกคน ก็ไปถึงเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะเจอเขาหรือเปล่า นะผมเองก็เลยจะขอทำการ ก่อไฟนะ ตรงจุดตรงนั้นนะครับ เพื่อที่จะนั่งรอ เฝ้าสังเกตการไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เสียงน้ำก็ค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะ โอเคครับทุกคน ก็ผมอยากจะบอกทุกคนว่าตอนนี้ผมมาถึงจุดที่จะตั้งแคมป์ตรงนี้แล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการก่อไฟสักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเพื่อที่จะไล่ยุงนะ แล้วก็ถ้ายังไม่มาผมเองก็จะทำการผูกเปนอนรอตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนนะ แต่ดูจากสภาพกองไฟเนี่ย เหมือนมีคนมาตั้งแคมป์ที่นี่ไม่นานนะ หรือจะเป็นที่เขาบอกผมนะทุกคน โอเค ป่ะ เดี๋ยวเริ่มทำการก่อไฟก่อนสักครู่นะครับทุกคนโอเคครับทุกคน เดี๋ยวก่อไฟก่อนนะ พอดีว่าก็ผมเนี่ยได้ทำการผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละนะ ตอนนี้ยุงเนี่ยเริ่มมาละหลังจากที่ผมหาฟงหาฟืนผูกเปลเสร็จเนี่ย ยุงมันก็เริ่มบินมาหาผมละ ก็เลยต้องก่อไฟแล้วทีนี้เริ่มบินมาเรื่อยๆนะครับทุกคนตอนนี้ แก๊สหมดทุกคน งานงอกทุกคน เสียงมอเตอร์คอร์สก็ดังมากเลยครับทุกคนตอนนี้ โอเคครับทุกคน ก็รอไฟติดอย่างเดียวนะตอนนี้ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมต้องจะขอพักก่อนนะ เพราะว่าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะนอนรอสักพักหนึ่งนะ ถ้ายังไม่เจอ คนหรือชายเร่ร่อนคนนั้นเนี่ยออกมาผมเองก็จะ ขอตัว เดินทางกลับนะครับ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เจอกับชายเร่ร่อนคนนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่า ผมเองเนี่ยก็ได้ทำการก่อไฟผูกเปลไว้ตรงนี้ก็ สักพักใหญ่ๆละ ก็ยังไม่เห็นมีใครออกมาให้ผมเห็นเลยนะ ก็เดี๋ยวจะขอรอดูสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ก็จะตั้งกล้องไว้นะ เผื่อบางทีเนี่ยผมเผลอหลับไป เขาอาจจะมา ออกมาตอนที่ผมเนี่ยหลับ แล้วก็มาลื้อกระเป๋าผมนะ เดี๋ยวผมก็จะขอตั้งกล้องไว้ นะครับ มีไฟกล้องหนึ่งก็ปลอดภัยแล้วทุกคน นะ ทุกคน เหมือนผมจะได้ยินเสียงมีคนเดินย่ำเท้ามาจากบริเวณข้างหน้านู่นนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ อาจจะเป็นชายเร่ร่อนคนนั้นหรือเปล่า เหมือนเสียงมันกำลังเดินมาฝั่งนี้นะครับทุกคน เนี่ยเสียงมันเดินมาจากบริเวณนี้นะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวขอ ตั้งหลักก่อนดีกว่านะ ไม่รู้ว่ามาดีหรือ ไม่ดีนะ นั่นเดินมาฝั่งนี้ทุกคน ทุกคนนั่นไงที่ผมบอกนะ ดู ว่าผมได้ยินเสียงย่ำเท้ามานะ แล้วผมก็เจอกับ คนคนนี้นะ ไม่รู้ว่าใช่คนเดียวกันกับที่ คนเขาพูดถึงกันหรือเปล่า
อ่ะ
คุณ
อ่ะ
คุณเป็นใครครับ
อยู่นี่
อยู่นี่
เออ
ผมถามว่าเป็นใคร
จะหาอะไร
จู่ๆมาตอบผมว่าอยู่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ
หาเลย
คุณมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
อยู่ที่นี่
คุณอยู่ที่นี่
เออ
แล้วทำทำไมกริยาแบบเนี้ย แบบดุๆนะทุกคน ต้องการอะไรมาที่เนี่ย
หิวหิว
หิว
เออหิว
เป็นโจรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จมไม่จม หิวหิว ป่ะ จ้า อ๋อ
หิว
เออหิว
ก็ไปหาอะไรกินนี่มาบอกผมทำไม
แบบมันเขากินเขากินนะ
อยากกินของกิน
ขอ กินขอกินหน่อย
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย หรือว่าจะเป็นชายสติไม่ดีที่คนอื่นเขาพูดถึงแล้วมาขอของกินแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะทุกคน นะแล้วก็ให้ไปที่อื่นดูว่าเป็นคนร้ายหรือเปล่าคนเนี้ย
ได้
อาจจะวางแผนมาปล้นดักของคนอื่นนะทุกคน
พูดอะไรพูดอะไรได้ยินแล้ว ไม่ไม่ใช่โจ
ไม่ใช่โจร
เออ
ไว้ใจไม่ได้นะคนในป่าเนี่ย
ทำไม
ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองให้
เดี๋ยว
มันกินดูนะ
เดี๋ยว
ว่ามันจะไปหรือเปล่าถ้าผมให้มันเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านบอกว่าให้มันของเสร็จปุ๊บมันก็ไปเลยนะ
เดี๋ยว
นี่ทุกคน ผมมีขนมติดไม้ติดมือมานะ ผมขอเสียมารยาทหน่อยนะทุกคนทุกคนจะ ว่าผมยังไงก็ได้นะแต่เพื่อความปลอดภัยของผมนะทุกคน เอา ผมเองก็ไม่กล้าเข้าไปนะ
เฮ้ย
มันเหมือนมัน
ว้าว ขอบ ขอบคุณมาก
เนี่ยทุกคน ทุกคนได้ยินไหม มันบอกขอบคุณ ผมไม่รู้ว่ามันเนี่ย หลอกล่อให้ผมตายใจหรือเปล่าที่มันขอบคุณผมแบบนี้
มา ไปเลยทำไมถึงเข้าประกันไม่ได้ไปขาย
ทุกคน
ฮะ
ทุกคนได้ยินมันพูดไหม มันบอกว่ามันเข้ามาหาผมใกล้ๆไม่ได้นะ ผมว่ามันก็ไม่น่าจะใช่คนดีอะไรหรอก
ไปขาย มีอะไรหรือ คือเข้าไปไม่ได้
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร คุณคิดไปเองหรือเปล่าว่าคุณเข้ามาหาผมไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยขึ้นไป นี่ สัมผัสได้
ฮะ
สัมผัสได้
สัมผัสได้
เออ
เสื้อผ้าเสื้อผ้าก็ขาดหมดแล้วทุกคนเจอไหม มันบ้าเหรอทุกคนดูมันจะกินของมันยังไม่แกะถุงเลยนะ
ว่า ไปละบายบายบาย บายบายไปละ
ไปไปเลยไปเลยไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับผม
บายบาย
ดูดูมันยังจะ เดี๋ยวผมจะนำเรื่องนี้นะทุกคนไปให้พวกพี่แฝดเล็กพี่แฝดใหญ่ดูนะให้พี่แฝดเล็กแฝดใหญ่เนี่ยลองดูว่า
บาย ไปละไปละ
เราจะช่วยเขาหรือเปล่านะถ้าเขาเป็นคนดี เราก็ช่วยแต่ถ้าเป็นคนร้ายหรือพวกโจรป่าเนี่ยก็ต้องจำเป็นที่ต้องถึงขั้น ทำร้ายให้ปิดชีพอะทุกคนเอาง่ายๆเลยคือต้องปิดชีพพวกมันนะถ้าเป็นคนร้าย นะครับทุกคนมันก็เดินไปแล้ว เหมือนมันรู้ว่ามีคนอยู่ที่นี่แล้วมันก็เดินมาหาของกินนะ โอเคทุกคน มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ หายไปไวมากเลย เอาหน่อยหน่อย ทีหลัง โอเคทุกคน นะ เดี๋ยวผมเปิดกล้องหน้าดีกว่า ก็ทุกคนครับ ก็ที่ผมถ่ายไปเมื่อสักครู่นะ ดีนะที่มันไม่เข้ามาทำร้ายผม พอดีผมให้ของมันไปนะ พอมันได้ของเสร็จเนี่ย เหมือนมันจะเข้ามาหาผมด้วยซ้ำ แต่ มันบอกว่าถ้ามันเข้ามาหาผมเนี่ย มันรู้สึกว่า ผมมีของดีหรือเปล่า มันเข้ามาหาผมไม่ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือเปล่าประเด็นเนี่ยตอนนี้นะ ผมบอกผมก็ไม่มีอะไรติดตัวมา มันบอกว่ามันรู้มันสัมผัสได้ นะครับ พอมันได้ของนะ มันก็ ไปเลยหายหัวไปเลย ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่า ถ้าของมันหมดนะครับทุกคน ก็ถือว่า น่าจะเป็นคนที่ คนเดินป่าเนี่ยที่หาของป่านะ เจอ เพราะว่าลักษณะเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับทุกคนที่เขาบอกมา มันมาขอของเขากิน แล้วมันก็ จะ ไปเลยนะ ถ้ามันได้ของ แต่ถ้ามันไม่ได้ของเนี่ย มันก็จะอยู่จนกว่ามันจะได้อะทุกคน โอเคครับทุกคน ก็ วันนี้เนี่ยเราได้เจอละ ก็จะนำเรื่องนี้ที่ผมบอกนะ ให้พี่แฝดใหญ่ดู พี่แฝดเล็กดูนะครับ โอเค ก็ทุกคนครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับ ก็จะเก็บของเดินทางกลับบ้านละทุกคน ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ